สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับโครงการคอนโด Knightsbridge the ocean sriracha นะครับ เรามาอยู่กันในส่วนของตัวห้องเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของตัวขนาด สอง ห้องนอนนะครับ พื้นที่เริ่มต้นที่ หกสิบห้า ตารางเมตรนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของตัวบ้านเลขที่นะครับจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดทับห้าแปดหนึ่ง นะครับ ชั้น ยี่สิบหก ตำแหน่ง สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตัวห้องตัว คิว ซี Part กันได้เลยนะครับ มาเดินเข้ามานะครับ แล้วก็จะเจอบริเวณตัว living room นะครับ living room ตรงนี้นะครับจะเป็นกระจกบานกว้างนะครับ สามารถ take view ทะเลนะครับของตัวศรีราชาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ บริเวณตรงไปด้านนู้นจะเป็นในส่วนของตัววิวเกาะสีชังนะครับ นั่นนะคือเกาะสีชัง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของศรีราชานะครับ ห้องตรงนี้นะครับข้อดีของในส่วนของตัว living room บริเวณห้องนี้ในช่วงเย็นนะครับ เราจะสามารถ take view นะครับ sunset ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เห็นทั้งในส่วนของตัว Ocean View ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชานะครับ โครงการเราจะเห็นเลยว่าได้ทั้งในส่วนของตัว City View Ocean View แล้วก็ Mountain View นะครับ กลับมาในส่วนของตัวห้องนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง คิว ซี Part นะครับ เป็นห้องพร้อมขาย ตอนนี้เราอยู่กับในส่วนของตัวห้อง Living Room นะครับ ตรงบริเวณท่านนี้จะเห็นในส่วนของตัว Kitchen นะครับ ทางโครงการจะได้ในส่วนของตัวที่เป็นครัว built-in ตามนี้เลยนะครับ ชุดเตาไฟฟ้า hood ดูดควันนะครับ ซิงค์ล้างจาน top หินนะครับ ตัวบริเวณ Living Room นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ จะเป็นตัว sofa bed รวมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ อ่าด้านนี้ ตรงนี้นะครับที่blank ไว้จะเป็นในส่วนของตัวที่เราบิวไว้เพื่อวางในส่วนของตัวตู้เย็นนะครับ ซึ่งทางโครงการจะแถมในส่วนของตัวตู้เย็นไว้ด้วยนะครับ ของเราจะเป็นในส่วนของ fully furnished นะครับ ตรงบริเวณตรงด้านนี้นะครับ สามารถเพื่อเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว shoe เอ่อตัวก๊อป cabinet นะครับ หรือว่ากระเป๋าเดินทางนะครับ แล้วก็มาบริเวณด้านนี้ ตรงบริเวณด้านนี้จะเป็น built-in ตัว shoe cabinet นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ของเราสุขภัณฑ์ที่ได้จะเป็น washlet สไตล์ญี่ปุ่นนะครับอ่าตรงมาด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ dining room นะครับ ไว้รับประทานอาหาร ตรงเข้ามานะครับ บริเวณขวามือด้านนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนของเราก็จะมีในส่วนของตัววิวทะเลรวมไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกระจกบานกว้าง สามารถ take วิวทะเลได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับตรงนี้ก็มี built-in wardrobe ไว้ให้ด้วยนะครับ และถัดมานะครับขวามือตรงด้านนี้เราจะมาชมในส่วนของตัวห้อง Master Bedroom นะครับกับเตียงขนาด ห้า ฟุต นะครับ Master Bedroom ก็จะ take view ทะเลได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับช่วงเย็นเราก็จะสามารถ take view บนพระอาทิตย์ตกดินนะครับตรงบริเวณเกาะสีชังได้เลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว built-in wardrobe นะครับซึ่งด้านในเนี่ยจะมีตัว safe box ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงหัวเตียงจะมี sleep mode แล้วก็ เอส โอ เอส alarm นะครับตรงด้านนี้ อ่าเข้ามานะครับตัวห้องน้ำสำหรับในห้อง Master Bedroom จะมีอ่างจากุชี่ไว้ให้ นะครับสุขภัณฑ์ของเราที่ให้เนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของตัวสุขภัณฑ์ American Standard นะครับ อ่างจากุชี่ที่ให้นะครับจะเป็นในส่วนของระบบทำน้ำร้อนน้ำเย็นสไตล์โรงแรมเลยนะครับ ให้การพักผ่อนนะครับในส่วนของตัวข้อดีนะครับของอ่างที่เรามีให้เนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าครับที่ชื่นชอบในส่วนของอาการอาบน้ำนะครับโดยการที่แช่อ่างนะครับเพราะว่าทางชาวญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีความเชื่อว่าการที่ได้อาบน้ำในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับจะช่วยสามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายได้นะครับในกรณีที่เราทำงานเหนื่อยล้านะครับตรงอ่างที่เรามอบให้นะครับก็จะตอบโจทย์นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเราอยู่ที่ชั้นยี่สิบหกนะครับ เห็นวิวโดยรอบนะครับแค่นี้ อ่า นี่เลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นบาลคอนี่นะครับสามารถออกไปเทควิวด้านนอกได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นห้องรูปแบบสองห้องนอนนะครับพื้นที่เริ่มต้นที่หกสิบห้าตารางเมตรนะครับเป็นห้อง corner ของโครงการ Knightsbridge the ocean sriracha นะครับ โอเค